สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เล็กขาวันนี้ดีใจจังเลยได้มาเจอกันเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเป็นศิษย์เก่าเนี่ยนะแต่อยู่กันคนละรุ่นนะของเล็กนี่อยู่รุ่นอะไรคะ
ค่ะ อยู่ เล็กอยู่รุ่น 72 ค่ะ
72นะพี่เนี่ยนะคะเกินหนูไปแค่10รุ่นเองนะก็คือ 62เนี่ยนะคะ
<laughs> แต่พี่ก็ยังดู 72 ได้นะคะ
เห็นไหมเพราะเราเป็นพี่กุลแก้วไงนะคะพี่กุลแก้วที่แบบเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่เหี่ยวเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังคุยกันอยู่กับคุณอนุรัชนีนะคะจาตุศรีพิทักษ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ภูมิใจมากนะเพราะตอนที่เราอยู่โรงเรียนเนี่ยก็ดูออกไปแล้วเนี่ยนะเอ๊ะมันจะไปเป็นยังไงต่อไปเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้โรงเรียนเราเนี่ยนะคะคุณเล็กค่ะเราจะครบรอบ111ปีแล้วนะคะแล้วเราก็จะมีงานคืนสู่เหย้านะคะชื่องานเราคือพี่กุลแก้วสู่สวนขวัญนะคะซึ่งในวันที่12ธันวาเนี่ยก็จะเชื้อเชิญบรรดารุ่นพี่รุ่นน้องเราเนี่ยมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะไปดูบรรยากาศเก่าๆพบปะกันแต่ที่ต้องถามคุณเล็กว่าตอนคุณเล็กอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนะ จริงๆเราทำกิจกรรมเยอะมากนะถามว่ากิจกรรมอะไรที่เล็กรู้สึกว่าโอ้ประทับใจจังเลยแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเราเอาออกไปแล้วเนี่ยนะคะบางทีตอนอยู่โรงเรียนเราโอ้โหมันไม่น่าเลยนะแต่พอออกไปแล้วเนี่ยเราได้ใช้จริงๆค่ะ
ค่ะ ถ้าถามแบบนี้เนี่ยสำหรับเล็กเนี่ยคิดว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องวิชาหัดกราบค่ะ
อืม อืมค่ะ
คือ เราจะสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีคุณครูชื่อคุณครูนกน้อย
ค่ะ ครูนกน้อย
นะคะ
รุ่นพี่ก็ยังอยู่นะ10 ปีผ่านมาหนูก็ได้เรียนกับคุณครูนกน้อยเช่นเดียวกันค่ะ
พี่ก็เรียนกับครูนกน้อยนะคะ ค่ะก็เป็นชั่วโมงที่จริงๆแล้วเล็กก็ชอบเพราะว่าไม่ต้องเรียนหนังสือ
อ่า ค่ะ อืม เออใช
แล้วเราก็ได้ออกมาแล้วคุณครูนกน้อยก็จะมาสอนวิธีไหว้ที่ถูกต้องกราบกราบเบญจางคประดิษฐ์กราบผู้ใหญ่
่ ค่ะ อืม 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 อืม
ถอนสายบัว
เออแต่โรงเรียนเราถอนสายบัวสวยมาก
เอางาน
พี่บอกได้เลยว่าโรงเรียนเราถอนสายบัวสวยมากไปไหนพี่พยายามจะโวยวายว่าต้องถอนสายบัวเพราะว่าสวยมากนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออแล้วเป็นไงตัวออกมาได้ใช้ยังไงคะ
คือ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเรียกว่า
อืม
เอกลักษณ์ของนักเรียนราชินีก็คือการไหว้ที่สวยงาม
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะพูดกันว่ามองออกเลยคนไหนนักเรียนราชินีคนไหนไม่ใช่ เพราะว่านักเรียนราชินีจะไหว้แล้วไม่มีการย่อตัวกระดึบกระดึบลงนิดนึง
อืม อืมอืม
เพราะคุณครูจะบอกว่าให้ค้อมตัวให้สวยงามแล้วก็ไหว้กันอยู่อย่างนั้น
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเล็กยังไม่เข้าใจนะคะเล็กก็ไม่เข้าใจว่า
อืม
เอ๊ะทำไม
อืม
ฉันจะต้องมาหัดไหว้ หัดกราบ
ฉันก็ไหว้ทุกวันทำไมต้องมาหัดไหว้หัด
และก็หัดถอนสายบัวเล็กๆและคลาน
และคลานนะไม่คลานด้วยค่ะอืม
แล้วก็เอางานการเอางานนี่เล็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเล็กจะเอางานไปทำอะไรแต่ว่าพอเวลาผ่านมาเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
เล็กได้ใช้จริงๆค่ะ
อืม
ตอนที่เล็กเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตที่อักษรศาสตร์จุฬาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่จะต้องรับเสด็จ
อืม
แล้วเล็กต้องคุมแถวนักเรียนปีหนึ่งนะคะนิสิตปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องรอรับเสด็จ
ค่ะ
นิสิตถอนสายบัวไม่เป็น
อืม
อนุรัชนีทันที สอนแสดงสอนนิสิตและเมื่อเร็วๆนี้เล็กก็ได้ใช้วิชาค่ะวิชาเอางานเนี่ยค่ะ
แสดงเออค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
พอดีเล็กไปแสดงงิ้ว
ค่ะ
แล้วก็เหล่าซือเนี่ย ถอนสายบัวไม่เป็นและเอางานไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เหล่าซือจะต้องไปเอางานเพื่อที่จะรับช่อดอกไม้จากสมเด็จพระเทพ
อืม ค่ะ
ก็
เราก็ไปสอนอืม
ขออนุญาตเป็นโอกาสที่จะได้ใช้วิชาจากโรงเรียน
อืมอืม เอ๊ะแปลก
แล้วเล็กดีใจว่าเล็กทำได้ถูกต้อง
ว่า ค่ะ คือมันฝังอยู่ในตัวเรานะ มันไม่น่าเชื่อนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางตอนที่เราฝึกอะเราก็ฝึกไปอย่างนั้นเองนะอัตโนมัติของไป
ค่ะ
แต่มันฝังอยู่ในตัวเรา อย่างพี่ก็มีโอกาสนะ พี่สอนอยู่ที่รามคำแหงเนี่ย พี่ต้องฝึกทั้งถอนสายบัวทั้งเอางานนะรับรานปริญญาบัตรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมหัศจรรย์มากเลยว่าเราได้ใช้สิ่งที่เราคิดไม่ถึงอะนะคะ
ตอนนั้นเราไม่นึกว่าเอ๊ะฉันจะทำไปทำไมเพราะตอนนั้นเราอายุแค่10 ขวบ 12 ขวบ
อา อา อืมอืม ใช่
เราก็ไม่เข้าใจ
แล้วเวลาเราทำตรงนั้นภูมิใจไหม มันสวยนะ
ภูมิใจมาก
อา
ถอนสายบัวก็ถอนได้งดงามเวลากราบใครหรือว่าจะเข้าผู้ใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราก็มั่นใจเพราะเราทำไปโดยอัตโนมัติ
อืม อืมมันเป็นมารยาทสังคมที่เราเนี่ยนะคะเรียกว่าโรงเรียนเราเนี่ยสอนเรื่องพวกนี้นะจนกระทั่งมันฝังเข้าไปในตัวของพวกเราทุกคนนะคะเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ
ค่ะ ภูมิใจมาก
วันนี้นะคะเราจะต้องโชว์หน่อยดูซิอยากจะเห็นจังเลยที่หนูภูมิใจมากๆเล็กภูมิใจมากๆเนี่ยนะแล้วไหว้อย่างสวยงามนะคะพี่ๆน้องๆเราหลายๆคนบอกอู้ฉันไม่ได้ไหว้อย่างนี้มานานแล้วฉันขอดูหน่อยซิไหว้ยังไง
เล็กต้องยืนไหมคะ
ฮะได้เล็กยืนได้เลยนะคะยืนขึ้นแล้วก็ จำไว้นะว่าเราจะไม่ย่อขาลงใช่ไหมแต่ว่าเราจะค้อมตัวอย่างสวยงามนะคะ
ไม่ย่อขา มือนี่จะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก้มลง
นี่โปรดทราบนะคะ
ไม่มีการแบบนี้
ห้ามย่อลงไปถอนสายบัวก็ต้องถอยหลังนะไม่ใช่ก้าวหน้านะ
ค่ะ ทำไม
ไม่ถวายบังคมฮองเฮานะก้าวหน้าแล้วถวายบังคมฮองเฮา
แล้วยังมีการไหว้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเล็กเพิ่งจำได้ว่าเป็นเอกลักษณ์โรงเรียนคือการไหว้ตั้งเข่า
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งเล็กไม่เคยเห็นคนอื่นเขาทำแต่ว่าเราทำแล้วเราทำได้สวยงามเวลาที่ครูที่โรงเรียนประจำเวลาเช็คชื่อค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พวกเราอ่ะจะขานชื่อกับครู
หนูก็นักเรียนประจำเหมือนกัน
หนูนักเรียนประจำก็จะต้องไหว้ตั้งเข่า
ตายแล้วเก๋จังเลยเพราะพี่ก็นักเรียนประจำค่ะ <laughs> ชีวิตเราจะพัวพันกันมากเลยค่ะ
พี่จำได้ไหมคะเราไหว้ตั้งเข่า
อ่า ค่ะ
เราหัดกราบเราไปสวดมนต์
อืม อืม
คิดแล้วมีความสุข
นะได้กลับไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถึง111ปีปุ๊บเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรากลับไปแล้วก็เห็นตึกประชุมนะคะซึ่งเราก็จะขึ้นไปสวดมนต์กันบนนั้นนะคะ
ใช่
สมัยหนึ่งนะพี่มีโอกาสได้นอนบนนั้นด้วยนะเพราะตอนที่รื้อตึกประจำเนี่ยนะคะพี่ได้ขึ้นไปนอนบนตึกประชุมนะคะก็กลัวผีกันพอสมควรทีเดียวเชียวเพราะว่าโรงเรียนเราชอบเล่นผีถ้วยแก้วนะคะ
เหรอฮะ ใช่ค่ะก็ผีถ้วยแก้วเนี่ยทำให้พวกเล็กถูกตีบนหอประชุม
<laughs> เล่นเปล่า เป็นความภาคภูมิใจ
วีรกรรมภูมิใจจำได้ไม่ลืม
ได้ถูกตีบนหอประชุมใช่ไหมฮะจริงๆเป็นข้อมูลที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นความอยากรู้อยากเห็นนะเขาเล่นอะไรเขาเล่นอะไรกันเพื่อนชวน
หนูไปทำอะไรอ่ะ อืม
หนูก็ไปดูหนูเลยโดนด้วย
ส่วนใหญ่ไอ้เพื่อนที่ชวนจะไม่ค่อยโดนนะมันจะไวฟึบหายไปนะ
มันจะไว
<laughs> ก็เหลือแต่คนที่แบบเข้าไปร่วมดูเนี่ยนะคะค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ปกติหนูก็ไม่ใช่คนซนนะคะหนูก็เรียบร้อย
ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็พยายามเชื่อนะคะว่าเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนราชินีจะเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเราออกงานปุ๊บเนี่ยนะอยู่ต่อหน้าสังคมเนี่ยเราจะสงบเงียบทันทีนะ
ค่ะ
แต่พอเข้ากลุ่มปุ๊บเนี่ยมันแบบอาการออกทันทีเหมือนกันนะฮะแต่นั่นก็คือว่าเรารู้กาลเทศะนะคะว่าเมื่อไหร่เราควรจะทำอะไรและเมื่อไหร่เราไม่ควรจะทำอะไรนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางโรงเรียนเนี่ยพร่ำสอนพวกเรานะสมัยก่อนเราก็รู้สึกเอ๊ะมันสอนอะไรกันเยอะแยะประมาณนี้แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปในตัวเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราไปเห็นใครที่ไหนไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรารู้เลยว่านี่นักเรียนราชินี นะ
มีบุคลิกส่วนบุคคล
แปลก ใช่นะคะ
ของโรงเรียนที่หล่อหลอมมา
นะคะซึ่งอันนี้พี่ก็ภูมิใจนะเพราะว่าเวลาไปเห็นรุ่นน้องนะคะหรือรุ่นพี่บางคนเนี่ยพอเราเห็นปุ๊บพอรู้ว่าเป็นนักเรียนราชินีเนี่ยเรามีความสุขอะและเรารู้สึกว่าเราสนิทใจนะคะในการที่รู้ว่าเขามีกาลเทศะรู้ว่าเขามีมารยาทแล้วรู้ว่าเขาทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะภาคภูมิใจในความเป็นนักเรียนราชินีนะคะบางทีเราไปเราไม่รู้สึกนะแต่อย่างเงี้ยอย่างที่คุณเล็กบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอาไปใช้จริงๆนิสิตก็ตื่นเต้นระทึกว่าทำไมอาจารย์เอางานเป็นนะคะต้องวิธีการเอางานทำยังไงไม่ใช่ยื่นปึ๊ดเข้าไปต้องมีการกระดกข้อมือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาไปใช้จริงๆเลย ตื่นเต้น ใช่ค่ะ ขนาดวันนั้นที่เล็กสอนเหล่าซือเนี่ยเล็กดีใจมากเพราะปกติเนี่ยเหล่าซือจะสอนท่างิ้วให้เล็ก
ค่ะ
วันนั้นเล็กดีใจมากว่า
อืมอืม
ฉันได้เป็นคนสอน
โปรดทราบ
โปรดทราบแล้วเล็กทำถูกเพราะว่าอาจารย์คณบดีท่านก็มองอยู่ว่า
เออ ค่ะ อืม
เธอสอนอะไรเขา
ยิ่งคณะอักษรศาสตร์นะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นอะไรที่แบบว่าชัดเจนว่า
ค่ะ
จะต้องเป็นอะไรที่วัฒนธรรมประเพณีถูกต้องและจริงๆ
ถูกต้อง
จริงๆนักเรียนราชินีก็อยู่เยอะนะคณะเนี้ยนะคะ
เยอะค่ะค่ะรุ่นเล็กก็หลายคนอยู่
ใช่ไหมฮะเข้าไปอยู่ในรุ่นพี่ก็มีนะในส่วนของอักษรศาสตร์เนี่ยแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมเราได้ไปทำให้เหมือนกับโรงเรียนราชินีก็
ค่ะ ค่ะ
รู้อยู่ว่านักเรียนที่จบจากโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะจะเน้นหนักในเรื่องพวกนี้ด้วยนอกเหนือจากวิชาการที่เราได้แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีเรื่องพวกนี้นะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากนะคะวันนี้นะเราก็จะต้องเชิญชวนว่าทุกคนอย่าลืมไปนะคะ111
ภาคภูมิใจ
ปีนะคะโรงเรียนราชินีเนี่ยวันที่12 ธันวานะคะปีนี้ไปที่โรงเรียนเจอกันแน่นอนนะคะ
เจอกันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเล็กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ